สองตัวสามร้อย ยังยังไม่ได้ ไปหาหมอเลยไม่ได้ไอ้พวกนี้มา ชี้แจง
ให้สัมภาษณ์ก่อนนะ
รอมีสื่ออีกเยอะไหมเอาเอาทีเดียว
รอ ยังไม่รู้จะมา
ฉันไม่เกี่ยวอย่าหิวแสงผู้ฟ้องกลับมันก็ยังทำดูสิ ชื่ออะไรนะรัชพลศิริสาคร อ่า
วันนี้จะมาแจ้งกองปราบเนื่องจากทราบข่าว
จากหนังสือพิมพ์ในเว็บไซต์พี่
ในเว็บไซต์ว่าทนายรัชพล
ค่ะเมื่อกี้ดูเว็บไซต์ ทนายรัชพลศิริสาคร มาแจ้งความกล่าวหาว่าฉันเนี่ยไปร่วมกับหวยทิพย์ รัชพลมาเจอกันที่กองปราบฉันมาถึงแล้ว ลูกผู้ชายมาเลยฉันคนใจถึงไม่งั้นฉันแจ้งความคุณนะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็แจ้งความเท็จเพื่อกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ต้องรับโทษทางอาญาแล้วฉันจะฟ้องเรียกค่าเสียหายคุณด้วยคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงฉันไม่ได้ไปยืนยันฉันฉันอ่านข่าวฉันไม่มีนักข่าวฉันอ่านข่าวจากของไทยรัฐเดลินิวส์ข่าวสดทุกเว็บไซต์ถ้าคุณแจ้งจับนักข่าวทุกคนที่ลงข่าวก็ผิดหมด มานี่เลยมาเจอกันที่กองปราบลูกผู้ชายกูก็ลูกผู้หญิงขนาดกูป่วยเป็นอัมพาตกูขอร้องมึงบอกว่าอย่าพึ่งกูไม่เกี่ยวมึงก็ยังจะอย่าหิวแสง มึงทำทำไม ไม่ได้กูมาโรงพักแล้วนักข่าวอยู่ตรงนี้เต็มเลยกูเสียชื่อเสียงไปแล้วเขาลงข่าวไปหมดว่ากูเนี่ยผิดกรณีฟอกเงินหวยทิพย์รู้ไหมว่าถ้าจะแจ้งจับอะ วุฒิก็โดน หนุ่มกรรชัยก็โดนไอ้ไอ้ที่ที่ถึงไหนถึงกันไอ้ถกไม่เถียงอยู่ที่ช่องเจ็ดก็โดนเพราะเขาไปออกทีวีทุกช่อง มันไม่ได้ฉันมาแจ้งความแล้วถ้าคุณมาแล้วคุณแถลงข่าวฉันจะไม่แจ้งเพราะฉันเป็นเพื่อนทนายด้วยกันเนี่ยแล้วคนก็เกลียดฉันเธอรู้ป่ะฉันอุตส่าห์บอกเธอว่าฉันป่วยอยู่เป็นอัมพาตฉันกำลังจะไปฉีดยาสมองหายเส้นเลือดที่มันตีบฉันเดินไม่ได้มึงทำทำไมวะ ทำทำไมสิริทนายชื่ออะไรวะความจำกูเสื่อมมันยิ้มชื่ออะไร มึงชื่ออะไรความจำกูเสื่อม รัชพล
ครับ
มึงทำทำไม มึงนึกว่ารังแกผู้หญิงแล้วมึงมีความสุขเหรอ
ผมไม่ได้รังแก
มันไม่ใช่ถ้ามันแจ้งเนี่ยพอเดี๋ยวกูบอกว่างั้นถ้ากูผิดนักข่าวทุกคนทั้งประเทศผิดมึงจะไม่มีเพื่อนนักข่าวเลยนะมึงรู้ไหมเพราะทุกคนลงข่าวกันหมดกูว่าอ่านข่าวจากกูว่าอ่านข่าวจากนักข่าว
เอางี้เดี๋ยว
กูไม่รู้จักมัน
เอาแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงเอา
ก็มาที่นี่สิมาแถลงขอโทษฉันแล้วก็จบฉันจะได้ไม่แจ้ง
อ๋อแถลงขอโทษ
เนี่ยมึงดูไหมเนี่ยมาดูสภาพกูสิกูเดินไม่ได้
เอาหนังสือผมยื่นหนังสือไปแล้ว
ก็มาแถลงข่าวไงให้แก้หน้ากูกูเดินไม่ได้มึงมารังแกกูทำไม กูน่ะเครียดจนเส้นเลือดสมองกูจะแตก กูเครียดจนกูเนี่ยจะไปโรงพยาบาลมึงก็ทำให้กูต้องมานี่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะมึงทำทำไม มึงเชื่ออะไรเนี่ยความจำกูเสื่อม
แต่จริงๆผมไม่ได้
เสียชื่อเสียงกูสาบอกมึงแล้วไงว่ากูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวหงทองน่ะมันซื้อโฆษณาทุกเว็บไซต์เลยมึงรู้หรือเปล่า ทุกคนก็ลงข่าวแล้วนักข่าวทุกสำนักเขาลงข่าวข่าวของบิ๊กเอ็มอ่ะใครจะไม่อยากลงเพราะมันเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งช่องเจ็ดมันมีเรตติ้งฉันก็ไลฟ์สดฉันก็ต้องไลฟ์สดบิ๊กเอ็มเพราะมันมีเรตติ้งมึงทำทำไมไอ้รัชพล มาเดี๋ยวนี้เลยก่อนที่ฉันจะแจ้งความ
จริงๆจริงๆผมไม่ได้กลัวนะเพราะคุณลีน่าจัง
มันไม่ใช่คุณทำไม่ถูกต้องการที่เราจะหิวแสงการที่เราเป็นทนายที่ดีเนี่ยเราต้องมีจรรยาบรรณมีมรรยาททนายความก็พวกมันก็ไปออกโหนกระแสแล้วบอกว่าลีน่าจังไม่เกี่ยวมันทำกันสี่คนฉันก็โทรบอกคุณแล้วคุณทำทำไม แล้วนักข่าวทุกคนก็ลงข่าวบิ๊กเอ็มถูกลอตเตอรี่แล้วอย่างนี้นักข่าวทุกคนผิดไหมอ่าไอ้ไทยรัฐเธอฟังฉันนะไทยรัฐแจ๊กกะลีนก็ไปสัมภาษณ์อีเพชรพันปีที่ของ King Power เลยแล้วระดับไทยรัฐ
ที่ผมมา
ไม่ให้เชื่อจะเชื่อใคร
ผมกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
อ้าวไม่รู้ว่างั้นฉันแจ้งฉันอุตส่าห์โทรหาคุณนะว่าให้คุณมาในฐานะทนายด้วยกัน ให้คุณมาแล้วก็มามาแค่แถลงบอกขอโทษแล้วก็ขอตำรวจถอนคุณลีน่ามันก็จบยื่นคำร้องได้มันก็ยื่นถอนได้เข้าใจหรือเปล่า อย่าเลยอย่าคาความ
พรุ่งนี้ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ฉันยังนั่งมอเตอร์ไซค์ขนาดฉันเดินไม่ได้พิการเนี่ยเส้นเลือดสมองจะไปให้หมอฉีดให้เส้นเลือดมันไม่ตีบฉันยังต้องทิ้งเลยทิ้งมาเพื่อปกป้องศักดิ์ศรี อย่าทำไอ้มันชื่ออะไรวะกูจำความจำกูเสียไอ้รัชพล ทำทำไมวะมึงมารังแกผู้หญิงทำไมกูเนี่ยกำลังจะตายก็เป็นอัมพาตอยู่มึงมาแกล้งกูทำไม ทำเพื่อความสะใจของมึงเหรอมันมีประโยชน์อะไร กูกำลังจะไปหาหมอไปฉีดให้เส้นเลือดสมองที่มันตีบมึงก็มาทำอย่างนี้ทำให้กูหาหมอไม่ได้เนี่ยกูต้องมาโรงพักเพื่อมาปกป้องศักดิ์ศรีกูเนี่ย
เออเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปถึงสี่โมงครึ่งแล้วกัน
กูให้ กูให้เวลาครึ่งชั่วโมงอยู่ไหน
ไม่ไม่ทันหรอกครับ
นั่งมอเตอร์ไซค์มาขนาดกูปวดกูยังกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์มาเลยมึงรู้หรือเปล่า
อยู่ธนบุรีอ่ะ
สักสี่โมง
มึงจะกลั่นแกล้งกูไปทำไม ถ้ามึงจะแจ้งต้องแจ้งจับนักข่าวทั้งประเทศแล้วมันก็ลงข่าวบิ๊กเอ็มเหมือนกันหมดกูว่าอ่านข่าวจากนักข่าวเพราะกูไม่มีนักข่าว กูก็ขโมยข่าวของทุกคนมาอ่านในทุกทุกสำนัก
สี่โมงครึ่งอะถึงอะ
อ่ะ
ผมไปไม่ทันหรอกฮะ
มึงนั่งมอเตอร์ไซค์มากูรอมึง
ไม่ทันไม่ทัน
ยังไงอ่ะมึงจะมาถึงนี่กี่โมงลูกผู้ชายพูดแล้วมึงอย่าคืนคำมึงรังแกกูกูป่วยเป็นอัมพาตมึงยังกูโทรบอกมึงเลยว่าอย่าไปยุ่งกับกูกูกำลังจะไปโรงพยาบาลมึงก็ยังมาหาแสงแล้วเนี่ยกูไปโรงพยาบาลไม่ได้
นี่ลีน่าบอกสี่โมงเนี่ยชั่วโมงหนึ่งสี่โมงสี่โมง
สี่โมงก็แล้วกันเนี่ยกูจะไปโรงพยาบาลไปฉีดคลายเส้นเลือดสมองตีบมึงก็มาหิวแสง กูเป็นอัมพาตเดินไม่ได้มึงยังจะมาแกล้งกูอีก
มาเอาไหว
ไอ้นวัดมึงไอ้นวัดอิสระไกรศีล กรรมจะต้องสนองมึงมึงไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ อย่าหิวแสงนะ อย่าทำร้ายคนทำจนเขาเนี่ยมึงทำกูจนกูนี่เครียดจนเส้นเลือดสมองกูแตก จนกูเนี่ยพิการเดินไม่ได้มึงกรรมจะต้องสนองมึงไอ้นวัดอิสระไกรศีลกรรมจะต้องสนองมึง มึงหิวแสงมึงยึดพื้นที่สื่อเพื่อกบคดีปลอมทอง เจ็ดร้อยล้าน
เอาไปนั่งนั่งพักก่อนด้วย
จะไปแจ้งความอ่ะ
มาดิ
จะไปโรงพยาบาล ฉีดยาสมองมันก็มากัดแกล้งโอ้โหทำไมมันเลวอย่างนี้คนนี้
ยืน เขาเดิน
เดินไม่ได้มันก็ยังมาแกล้งเราอ่ะคุณผู้ชมคิดดูสิ หิวแสงในขนาดนี้เหรอ กูรู้ว่ามึงจะทำทุกอย่างเพื่อปิดคดีออมทองเจ็ดร้อยล้าน ปิดข่าว แล้วทำไมไอ้ ไอ้โหนกระแสไอ้กรรชัยกำเนิดพลอย ทำไมมึงไม่เชิญไอ้พวกที่ผู้เสียหายออมทองเจ็ดร้อยล้านมาออก
นั่งพักก่อนว่า
ไม่ฉันจะแจ้งความ
ต้องไปทางนู้นก่อนปรึกษาต่อปากก่อน เอาหนึ่ง
เดี๋ยวฉันตายแล้วไม่ได้แจ้ง
อ่า ร้อยเวรของเวรอ่าเวรเข้าเวรแล้ว
ฉันยังไม่ตายตอนนี้ก็แจ้งเดี๋ยวเกิดฉันตายเป็นอัมพาตแล้วมันพูดไม่ได้ไงมันไม่ได้แจ้งเลยไง ตอนนี้ยังไม่เป็นกูเดินไม่ได้กูยังพูดได้ไง ถ้ากูเป็นอัมพาตแล้วกูพูดไม่ได้กรรมจะสนองมึงไปตลอดชีวิต ไอ้หนุ่มกรรชัยโหนกระแสทำไมมึงไม่เชิญพวกที่โดนโกงทองไปเจ็ดร้อยล้านมาออก มึงเงียบทำไม
นั่งตรงไหน
เนี่ยเนี่ยมานั่ง
นั่งนั่งตรงนั้นอ่ะ
ที่นี่นั่งนั่ง
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ